This was far from a one-and-done scene.
หนึ่งในนักแสดงและผู้สร้างภาพยนตร์ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งแห่งฮอลลีวูด
Since it would
ผู้โลดแล่นอยู่ในวงการแสดงมานานกว่า 40 ปี ผ่านผลงานภาพยนตร์มาแล้วกว่า 50 เรื่อง
When Tom Cruise is not spending his screen time running
และเขาเพิ่งทุบสถิติใหม่ของตัวเอง ด้วยการทำรายได้เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุด ทะลุ 100 ล้านเหรียญเป็นเรื่องแรกในชีวิต กับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในภาค 2 ของหนังนักบินสุดเท่อย่าง Top Gun Maverick เขาคือทอม ครูซฉายาเทพบุตร หรือพระเอกตลอดกาลแห่งฮอลลีวูดนั่นเองครับ ซึ่งแม้ในปีนี้นักแสดงคนดังจะมีอายุครบ 60 ปีแล้ว แต่ความหล่อและมาดเท่ของเขานั้นก็ยังคงความฮือฮาให้กับแฟนคลับทั่วโลกได้อยู่เสมอ
Called orders.
ไม่เพียงแต่ฝีมือด้านการแสดงที่สามารถเข้าถึงบทบาทได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นดราม่า โรแมนติก คอมเมดี้ ไปจนถึงหนังแอคชั่นเสี่ยงตายที่ลงทุนเล่นเอง เจ็บจริง ถือเป็นอีกหนึ่ง signature ของทอม ครูซจนได้รับฉายาจากแฟนหนังชาวไทยว่าเป็นเฉินหลงแห่งฮอลลีวูด เนื่องจากเขามักจะทุ่มเทสุดตัวเพื่อความสมจริง ด้วยการแสดงฉากโลดโผนเสี่ยงตายด้วยตัวเอง โดยไม่พึ่งสตันท์แมนหรือ CG ใด ๆ เข้าช่วย แม้จะต้องแลกกับการได้รับบาดเจ็บจากหนังหลาย ๆ เรื่องก็ตาม และแน่นอน QVOB คลิปนี้ เราจะพาทุกคนท่องไปในโลกการแสดง ทั้งเบื้องหน้า เบื้องหลัง ผลงานการสร้างภาพยนตร์ รางวัล เกียรติยศ และความภาคภูมิใจในชีวิตการแสดงของเขา เรื่องราวเกร็ดหนังที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และความทุ่มเทที่เกินร้อยของสุดยอดนักแสดงผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ กับ 10 หนังพระเอกตลอดกาลทอม ครูซ Top Gun ปี 1986 ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าที่ส่งให้พระเอกหนุ่มทอม ครูซโด่งดังเป็นซูเปอร์สตาร์ในชั่วข้ามคืน เรื่องราวของ Maverick รับบทโดยทอม ครูซนักบินกองทัพเรือสหรัฐ ผู้เก่งกาจแต่หัวรั้นเขาถูกส่งตัวเข้าฝึกในโรงเรียนฝึกสอนการบินหลักสูตร Top Gun เพื่อค้นหานักบินที่เก่งที่สุดของรุ่น
Most qualified is our tag
ด้วยนิสัยมุทะลุและท่าทางอวดดีของ Maverick
Is a PhD.
ทำให้เขามักจะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆ โดยเฉพาะไอซ์แมนรับบทโดยวาล คิลเมอร์ คู่ปรับตัวฉกาจผู้เย่อหยิ่งที่มีความสามารถด้านการบินโดดเด่นที่สุดในโครงการ
Like you because you're dangerous. That's right.
Maverick ไม่เพียงแต่จะต้องแข่งขัน เพื่อขึ้นเป็นนักบินรบชั้นนำเท่านั้น เขายังต้องต่อสู้เพื่อพิชิตหัวใจของชาลี ครูสอนการบินสาวสวยของเขาด้วย รับบทโดยเคลลี่แมคกิลลิส
Thrust to weight ratio that the MiG-28 has.
And I go right after it.
It takes a lot more than just fancy flying.
เราไปกันที่เรื่องราวในระหว่างการถ่ายทำครับ ว่ากันว่าส่วนสูงของพระนางเรื่องนี้ก็เป็นอุปสรรคกับกองถ่ายอยู่ไม่น้อย เมื่อนางเอกของเรื่องมาพร้อมส่วนสูง 178 เซนติเมตร ในขณะที่พระเอกทอม ครูซสูงเพียง 170 เซนติเมตร ก็ทำให้เขาต้องใส่รองเท้าเสริมส้น ในขณะที่นางเอกก็ต้องเดินเท้าเปล่าตลอดการถ่ายทำที่ทั้งสองต้องเข้าฉากด้วยกันครับ นอกจาก Top Gun จะกลายมาเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ที่โด่งดังถล่มทลายเกินคาดแล้ว แฟชั่นแว่นตาเรแบนรุ่น Aviator Classic ที่พระเอกหนุ่มสุดฮอตสวมใส่ในเรื่องเสมือนเป็นโลโก้ของตัวเอง ก็ยังขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จนยอดขายแว่นตาเรแบนรุ่นนี้สูงถึง 4.5 ล้านคู่ทั่วโลกภายในปี 1988 Top Gun ทำรายได้ไปอย่างถล่มทลายถึง 357 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 15 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar ถึง 4 รางวัล ก่อนจะคว้าไปได้ 1 รางวัล ในสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากบทเพลง Take My Breath Away ของวงเบอร์ลิน Born on the 4th of July ปี 1989
13,000 miles. It's a long way to go to fight a war.
ภาพยนตร์ สงครามดราม่าผล
Don't you know what it means to me to be a Marine, Dad?
งานการกำกับของโอลิเวอร์ ส โตน
Ever since I was a kid, I've wanted this.
ผู้ได้รับการยกย่องให้ เป็นสุดยอดผู้ กำกับหนังแนว
I wanted to serve my country.
เสียดสีการเมือง ตีแผ่สังคมอเมริกา
I want to go to Vietnam. I'll die there if I have to. Our dad's got to go to WW2. This is our chance to do something.
สร้างจากเรื่องจริงของรอนโควิก
Be part of history, guys.
รับบท โดยทอม ครูซหนุ่มน้อยผู้กระตือรือร้นอาสาเข้าร่วมรบในสงครามเวียดนามด้วยความรักประเทศชาติอย่างแรงกล้า หลังปลดประจำการโควิกได้รับบาดเจ็บจนกลายเป็นอัมพาตท่อนล่างและเดินทางกลับสู่ประเทศบ้านเกิด
I just want to say for all the guys in Vietnam that we're doing our best.
ซึ่งแม้ว่าเขาจะได้รับเกียรติให้เป็นวีรบุรุษสงครามแต่สิ่งที่รัฐบาลและผู้คนในประเทศปฏิบัติต่อเขากลับเป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม โควิกต้องทนทุกข์และต่อสู้อย่างยากลำบากเพียงลำพังเพื่อทวงคืนความยุติธรรมอย่างกล้าหาญและประกาศให้โลกได้รับรู้ความจริง
Wrong. If this society lied to me, it lied to my brothers.
โดยในระหว่างการถ่ายทำครับในช่วงที่รอนโควิกกลายเป็นอัมพาตไปแล้วแม้ว่าถึงตอนไม่ได้เข้าฉากทอม ครูซก็พยายามนั่งอยู่บนรถเข็นตลอดเวลาและยังมีไอเดียร่วมกับผู้กำกับว่าเขาอยากจะใช้สารกระตุ้นเส้นประสาทเพื่อให้ขาของเขาเป็นอัมพาตชั่วคราว แต่นั่นมันก็ดูเสี่ยงจนเกินไปและไม่มีอะไรรับประกันความปลอดภัยว่าขาของเขาจะกลับมาเป็นปกติได้ 100% หรือไม่เขาจึงต้องล้มเลิกความคิดนี้ไปในที่สุดครับ Born on the 4th of July ทำรายได้ไป 161 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 14 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar ถึง 8 รางวัลก่อนจะคว้าไปได้ 2 รางวัลได้แก่รางวัลตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมซึ่งตกเป็นของโอลิเวอร์ สโตน สำหรับทอม ครูซก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar เป็นครั้งแรกในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยซึ่งแม้ว่าจะพลาดรางวัลจากเวทีนี้ไปแต่เขาก็ได้ไปคว้ารางวัลลูกโลกทองคำตัวแรกในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประเภทภาพยนตร์ดราม่ามาครองได้ สำเร็จครับ
Only to me, but to the cast and crew who gave everything they had every day. My good friends, Oliver Stone, a brilliant filmmaker who had the courage to
Interview with the Vampire The Vampire Chronicles ปี 1994
So you want me to tell you the story of my life?
ภาพยนตร์ดราม่าแฟนตาซีระทึกขวัญ สร้างจากนิยายขายดีของแอนไรส์จากปี 1976 เรื่องราวการสัมภาษณ์ชีวิตของลุยส์แวมไพร์หนุ่มอายุกว่า 200 ปี
Series of simple gestures.
รับบทโดยแบรดพิตต์
Only I move too fast for you to see. How can I put you at ease?
เขาได้เล่าเรื่องราวย้อนกลับไปในปี 1791 ถึงจุดเริ่มต้นการเป็นแวมไพร์ของเขา เมื่อเลสตัตแวมไพร์หนุ่มเจ้าเล่ห์รับบทโดยทอมครูซได้เข้ามาหลอกล่อลุยส์ที่กำลังโศกเศร้าจากการสูญเสียภรรยา ให้เขาละทิ้งชีวิตมนุษย์ธรรมดามาเป็นแวมไพร์เพื่อใช้ชีวิตอมตะร่วมกัน และยังได้เปลี่ยนคลอเดีย เด็กสาวกำพร้าตัวน้อย รับบทโดยเคิร์สเตนดันส์ให้เป็นแวมไพร์เด็กเพื่อเป็นลูกสาวที่ไม่มีวันโตของทั้งคู่ โดยในตอนแรกแอนไรส์ผู้เป็นเจ้าของบทประพันธ์ ก็คัดค้านหัวชนฝาว่าทอมครูซไม่เหมาะกับบทเลสตัตเลยแม้แต่น้อย แต่ในท้ายที่สุดครับ หลังจากที่เธอได้รับชมภาพยนตร์รอบทดลองก่อนฉายแอนไรส์ก็ต้องยอมรับในความสามารถทางการแสดงของทอมครูซว่าเขาได้ถ่ายทอดบทบาทออกมาได้เป็นอย่างดี จนต้องปรบมือให้ Interview with the Vampire ทำรายได้ไป 223 ล้านเหรียญจากทุนสร้างทั้งหมด 60 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar 2 รางวัล ในสาขาออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยม และดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แต่ก็พลาดรางวัลไป Mission Impossible ปี 1996
This is your mission, should you choose to accept it.
ภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญสุดคลาสสิก จุดเริ่มต้นมหากาพย์แฟรนไชส์หนังสายลับสุดเท่
Ethan Hunt will be your point man.
ผ่าปฏิบัติการสถานโลก เรื่องราวของอีธานฮันต์รับบทโดยทอมครูซหัวหน้าทีมปฏิบัติการลับ Impossible Mission Force ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ให้นำทีมออกปฏิบัติการภารกิจอันตรายในกรุงปรากสาธารณรัฐเช็ก แต่ภารกิจครั้งนี้กลับล้มเหลวจนสมาชิกในทีมเสียชีวิตหมด ยกเว้นอีธานที่รอดตายมาได้ เขาจึงถูกกล่าวหาว่าเป็นหนอนบ่อนไส้ที่สังหารเพื่อนสมาชิกด้วยกันทำให้อีธานต้องออกสืบหาความจริง เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง และฉีกหน้ากากของผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้ออกมาให้ได้
Your family's farm has been in receivership.
โดยทางค่าย Paramount Pictures ที่ถือลิขสิทธิ์ Mission Impossible ฉบับซีรีส์เอาไว้อยู่เป็นเวลานาน แต่ก็ไม่ได้สร้างเป็นภาพยนตร์สักทีจนทอม ครูซซึ่งเป็นแฟนตัวยงของซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่เด็กได้เลือก Mission Impossible มาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกสำหรับบริษัทโปรดักชันใหม่ของเขา และโน้มน้าวให้ Paramount Pictures ยอมลงทุน 80 ล้านเหรียญเพื่อเดินหน้าโปรเจกต์นี้ ซึ่งหนังก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง กวาดรายได้ถล่มทลายไปถึง 457 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 80 ล้านเหรียญและมีการสร้างภาคต่อตามออกมาอีกหลายภาคจนถึงปัจจุบัน โดยในภาคใหม่ล่าสุดอย่างภาค 7 นั้น คาดว่าน่าจะได้เข้าฉายในเดือนกรกฎาคมปี 2023 และต่อด้วยภาค 8 ที่ขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการถ่ายทำอยู่ ซึ่งกำหนดวันเปิดตัวเอาไว้ในเดือนกรกฎาคมปี 2024 ท่ามกลางการรอคอยของแฟนหนังจากทั่วโลก เจอรี่แม็กไกวร์ปี 1996
You are the man. You ready?
ภาพยนตร์โรแมนติก ดราม่า คอมเมดี้ เรื่องราวของเจอรี่แม็กไกวร์เอเย่นฝีมือดี ผู้ดูแลนักกีฬาแห่งบริษัทยักษ์ใหญ่ รับบทโดยทอม ครูซ
Right.
I'm 3 months away from the
วันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องถูกไล่ออกจากงาน มีเพียงโดโรธี บอย นักบัญชีสาวแม่ม่ายลูกติดที่เชื่อมั่นในตัวเขา และยอมออกจากงาน ตามมาเพื่อช่วยตั้งบริษัทใหม่กับเจอรี่ รับบทโดยเรเน่ เซเวเกอร์
I will go with you.
Dorothy Boyd, thank you.
โดยมีรอด ทิตเวล นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนัก ยอมตกลงเป็นลูกค้าเพียงรายเดียวของเขา รับบทโดยคิวบา กูดดิ้ง จูเนียร์
Are hanging on by a very thin thread.
หนังเรื่องนี้ถือเป็นภาพยนตร์ที่จะช่วยเติมเต็มกำลังใจ ให้กับคนที่กำลังเผชิญกับมรสุมปัญหาในชีวิต ให้กลับมาตั้งต้นใหม่ได้อีกครั้งครับ เจอรี่ แม็กไกวร์ทำรายได้ไป 273 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 50 ล้านเหรียญ และยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar ถึง 5 รางวัล ก่อนจะคว้าไปได้ 1 รางวัล ในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากการแสดงของคิวบา กูดดิ้ง จูเนียร์ในบทของนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลจอมโวยวาย ในขณะที่ทอม ครูซเองก็ได้เข้าชิง Oscar เป็นครั้งที่ 2 ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม แต่ก็พลาดรางวัลไป
Competitors.
แต่ทอม ครูซก็ไปคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ประเภทภาพยนตร์เพลงหรือคอมเมดี้จากเวทีลูกโลกทองคำมาครองได้เป็นตัวที่ 2 ครับ
Who I think I'm gonna do, which is just flip out! Who's coming? Who is coming with me?
Magnolia ปี 1999
Hard body blonde, just dripping.
ภาพยนตร์ดราม่าที่เล่าถึงเรื่องราวในช่วงเวลาหนึ่งวันของตัวละครหลายชีวิตในลอสแอนเจลิสที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันโดยตรง แต่มีบางสิ่งบางอย่างเชื่อมโยงพวกเขาอยู่ นั่นก็คือวิกฤตชีวิตที่พวกเขาทุกคนกำลังเผชิญอยู่ครับ
I'm Stanley Spector.
There is the story of a boy.
สแตนลีย์เด็กอัจฉริยะที่ได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการตอบปัญหาตอนล่าสุด เขาถูกพ่อตักตวงเอาผลประโยชน์ และคอยบงการชีวิต
This French playwright and actor
จิมมี่ พิธีกรรายการตอบปัญหาที่เริ่มรู้สึกว่าเวลาของเขากำลังจะหมดลงแล้ว แถมเขายังมีปัญหาหนักที่ต้องเคลียร์กับลูกสาวขี้ยาของตัวเองอย่างคลอเดีย ดอนนี่ อดีตเด็กอัจฉริยะ ผู้เคยทำสถิติคะแนนสูงสุดในรายการตอบปัญหา แต่ปัจจุบันกลับต้องตกอับอย่างสุด
I confuse melancholy with depression sometimes.
ๆ เอิร์ลชายแก่ที่กำลังนอนรอความตายด้วยโรคมะเร็ง
When high school at an end,
ความปรารถนาสุดท้ายของเขาก็คือ การได้พบหน้ากับแฟรงค์ลูกชายที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันก่อนที่เขาจะหมดลมหายใจไป
I'm quietly judging you.
แฟรงค์รับบทโดยทอม ครูซกูรูสอนผู้ชายหลอกแอ้มสาว ที่ต้องมาตกที่นั่งลำบาก เมื่อถูกนักข่าวขุดคุ้ยชีวิตของตัวเองในอดีต ลินดาภรรยาคนล่าสุดของเอิร์ลที่ยังยอมรับไม่ได้กับวาระสุดท้ายของสามี
To get involved in this business of his, of my family. This is the family. Me and him.
และจิมนายตำรวจหนุ่มที่ดันไปตกหลุมรักคลอเดียลูกสาวขี้ยาของจิมมี่
Let's make a deal.
ตัวละครมากมายหลายตัวกับเรื่องราวชีวิตอันแสนยุ่งเหยิงทำให้หนังเรื่องนี้มีความยาวถึง3ชั่วโมงทั้งยังเต็มไปด้วยห้วงอารมณ์ของตัวละครที่มีทั้งความอัดอั้นความโกรธแค้นด้านมืดและการให้อภัยซึ่งกันและกัน Magnolia ทำรายได้ไป 48 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 37 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar 3 รางวัลแต่ก็พลาดรางวัลไปทั้งหมดซึ่งก็รวมไปถึงทอมครูซที่พลาดรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากเวทีนี้ไปอีกครั้ง และเช่นเคยครับเขาก็ไปคว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมประเภทภาพยนตร์ดราม่าจากเวทีลูกโลกทองคำมาครองได้เป็นตัวที่ 3 แทน
I love you, sweetheart, and I'll be calling you soon. Thank you all very much.
Vanilla Sky ปี 2001 ภาพยนตร์โรแมนติกแฟนตาซีรีเมคจากภาพยนตร์สัญชาติสเปน Open Your Eyes เรื่องราวของเดวิดรับบทโดยทอมครูซหนุ่มหล่อเพลย์บอยเจ้าของสำนักพิมพ์นิวยอร์กซิตี้ผู้รักอิสระเสรีใช้ชีวิตเสเพลไปวันๆชีวิตของเขาดูจะเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างแต่ก็ดูเหมือนจะยังขาดอะไรไป จนกระทั่งคืนหนึ่งเขาได้พบกับโซเฟียและตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นรับบทโดยเพเนโลเป้ครูซ แต่ยังไม่ทันที่เดวิดจะได้สานสัมพันธ์รักกับโซเฟีย จูลี่สาวคู่นอนของเขารับบทโดยแคเมรอน ดีแอสที่คอยจับตามองอยู่ตลอดก็เกิดความหึงหวงที่เดวิดกำลังจะมีความรักกับสาวคนใหม่เธอจึงขับรถพาเขาไปสู่อุบัติเหตุครั้งร้ายแรง ที่จะทำให้ชีวิตของเดวิดต้องจมดิ่งสู่โลกแห่งวังวนเสน่หาอันหลอกหลอนที่เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าอะไรคือความฝันหรือความจริงกันแน่
Let's see yours.
No.
Give me that.
ซึ่งในระหว่างการถ่ายทำหนังเรื่องนี้ทอมครูซก็ตกหลุมรักสาวเพเนโลเป้เข้าจริงๆกลางกองถ่าย ทั้งสองคบหากันเป็นเวลานานกว่า2ปีก่อนจะเลิกรากันไปในที่สุด Vanilla Sky ทำรายได้ไป 203 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 68 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar 1 รางวัลในสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในบทเพลง Vanilla Sky ของ Paul McCartney แต่ก็พลาดรางวัลไปครับ Minority Report ปี 2002 ภาพยนตร์แอคชั่นอาชญากรรม ผลงานการกำกับของพ่อมดแห่งฮอลลีวูดสตีเฟนสปีลเบิร์ก
The pre-crime program began in the year 2046.
เรื่องราวของโลกอนาคตในปี 2054 ที่ปราศจากอาชญากรรม ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่มนุษย์สามารถรู้เหตุการณ์ร้ายได้ล่วงหน้า โดยตำรวจของหน่วย P-Crime จะตามไปยับยั้งก่อนเหตุร้ายจะเกิดขึ้นจริง
We get any false positives? We are arresting individuals who have broken no law.
But they will.
ซึ่งมีจอห์นรับบทโดยทอมครูซเป็นหัวหน้า และคอยควบคุมระบบผ่านยานวิเศษของผู้หยั่งรู้3คนที่เรียกว่า Precogs
Precogs see the future.
ที่ทั้ง3จะเห็นนิมิตและส่งเสียงเตือนว่าใครเป็นฆาตกร ใครเป็นเหยื่อ และจะเกิดขึ้นในเวลาใด แต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าทำไปเพราะเจตนาใด จนกระทั่งผู้หยั่งรู้สาวคนหนึ่งเกิดนิมิตภาพของจอห์นลั่นไกสังหารชายปริศนาที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนในอีก 36 ชั่วโมงข้างหน้า จอห์นจึงต้องรีบสืบหาความจริงเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์พร้อมหนีการไล่ล่าจากตำรวจหน่วย P-Crime ซึ่งเป็นลูกน้องของเขาเอง โดยในหนังเรื่องนี้ครับทั้งตัวนักแสดงนำทอมครูซและผู้กำกับสตีเวนสปีลเบิร์กก็ตกลงที่จะไม่รับค่าตัวจากหนังเรื่องนี้เพื่อช่วยให้งบสร้างหนังอยู่ใน 100 ล้านเหรียญโดยทั้งคู่ตกลงที่จะขอรับเป็นส่วนแบ่ง 15% จากรายได้รวมทั้งหมดของหนังแทน ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับเมื่อ Minority Report ทำรายได้ไปมากถึง 358 ล้านเหรียญจากทุนสร้างทั้งหมด 102 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar 1 รางวัลในสาขาบันทึกเสียงยอดเยี่ยมแต่ก็พลาดรางวัลไป Collateral ปี 2004
Bogged down in traffic right now, and you would have made yourself an extra $5.
ภาพยนตร์แอคชั่นอาชญากรรมดราม่าเรื่องราวของแม็กซ์ชายผู้ใช้ชีวิตดิ้นรนหาเลี้ยงปากท้องโดยการขับรถแท็กซี่มายาวนานถึง 12 ปีรับบทโดยเจมี่ ฟ็อกซ์ คืนหนึ่งเขาได้พบกับวินเซนต์นักฆ่าตามใบสั่งฝีมือฉกาจรับบทโดยทอมครูซที่เขาได้รับว่าจ้างจากแก๊งยาเสพติดให้ตามฆ่าปิดปากพยาน5คนในคืนนี้
Knows each other. I read about this guy gets on the MTA here, dies.
สถานการณ์ทั้งหมดทำให้แม็กซ์ต้องตกอยู่ในที่นั่งลำบากกลายเป็นตัวประกันของวินเซนต์ในรถแท็กซี่ของเขาเองเพื่อให้วินเซนต์ตามเก็บเป้าหมายแต่ละรายตลอดค่ำคืนนั้นในขณะที่ตำรวจ LA และเจ้าหน้าที่ FBI กำลังไล่ล่าเพื่อหยุดยั้งพวกเขา โดยในการพลิกบทบาทมารับบทตัวร้ายของทอมครูซในเรื่องนี้ไมเคิลแมนผู้กำกับของเรื่องก็ได้เตรียมความพร้อมก่อนการถ่ายทำด้วยการให้ทอมครูซทดลองปลอมตัวเป็นพนักงานส่งของจาก FedEx และเดินเข้าไปส่งพัสดุในตลาดใจกลางเมืองลอสแอนเจลิสที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนโดยไม่ให้ใครจับได้ว่าเขาคือพระเอกคนดังเนื่องจากตามบทแล้ววินเซนต์จะต้องเป็นคนที่สามารถเดินเข้าออกสถานที่ต่างๆได้อย่างแนบเนียนโดยที่ไม่มีใครจำได้ Collateral ทำรายได้ไป 220 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 65 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar 2 รางวัลในสาขาลำดับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากการแสดงของเจมี่ ฟ็อกซ์ในบทบาทของคนขับแท็กซี่ดวงซวยแต่ก็พลาดรางวัลไปครับ
That's funny coming from you.
War of the Worlds ปี 2005
It's okay. Lightning doesn't strike twice.
ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟกับการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของผู้กำกับสตีเวน สปีลเบิร์ก เรื่องราวของเรย์รับบทโดยทอม ครูซคนงานท่าเรือที่กลายเป็นม่ายและยังเป็นคุณพ่อที่ไม่ค่อยจะเอาไหนนัก
Be happy to tell you.
เหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นหลังจากที่อดีตภรรยาของเขาและสามีใหม่ของเธอแวะพาโรบบี้ลูกชายรับบทโดยจัสติน แชดวินและเรเชลลูกสาวตัวน้อยรับบทโดยดาโกต้า แฟนนิงมาส่งที่บ้านของเรย์เพื่อใช้ชีวิตในช่วงสุดสัปดาห์ร่วมกัน3พ่อลูก
Take care of our kids.
You got nothing to worry about.
เมฆดำเข้าปกคลุมเมืองตามมาด้วยฟ้าผ่า และมนุษย์ต่างดาวยักษ์สามขาที่โผล่ขึ้นมาจากใต้พื้นโลก มันทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เรย์ต้องพยายามปกป้องชีวิตของลูกๆทั้งสองให้รอดพ้นจากความหายนะของศัตรูที่ไร้ความปราณีเหล่านี้ ถือว่าเป็นหนังเอเลี่ยนบุกโลกที่ทำให้คนดูได้ตื่นเต้นและร่วมลุ้นตามไปได้ตลอดทั้งเรื่องกับ special effect ฉากทำลายล้างที่แม้จะไม่ได้แปลกใหม่อะไรแต่ด้วยฝีมือระดับพ่อมดแห่งฮอลลีวูดอย่างสตีเวน สปีลเบิร์กแล้วเขาก็สามารถเนรมิตแต่ละฉากออกมาได้อย่างน่าสนใจ จนสามารถทำให้คนดูรู้สึกเหมือนได้เข้าไปร่วมอยู่ในหายนะล้างโลกบนจอภาพยนตร์ด้วย War of the Worlds ทำรายได้ไป 603 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 132 ล้านเหรียญและยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Oscar 3 รางวัลในสาขาเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยมลำดับเสียงยอดเยี่ยมและบันทึกเสียงยอดเยี่ยมแต่ก็พลาดรางวัลไปทั้งหมด และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 หนังพระเอกตลอดกาลทอม ครูซที่ QVOB ได้หยิบยกมาแนะนำให้ลองหามาชมกันดูนะครับและก็ยังมีภาพยนตร์ดีๆอีกหลายเรื่องของทอม ครูซนักแสดงมากความสามารถคนนี้ที่ไม่สามารถหยิบมาพูดถึงได้ทั้งหมดภายในคลิปเดียวนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องไหนเป็นพิเศษหรืออยากจะแนะนำหนังเรื่องอื่นเพิ่มเติมรวมถึงหนังเรื่องล่าสุดอย่าง Top Gun Maverick ที่ใครได้มีโอกาสไปรับชมมาเรียบร้อยแล้วรู้สึกประทับใจตรงไหนอย่างไรบ้างก็พิมพ์พูดคุยกันมาได้ทางช่องคอมเมนต์นะครับแต่ก็ขอแบบไม่สปอยเนื้อหาก็แล้วกันเพื่อให้อีกหลายคนที่กำลังจะเตรียมตัวไปรับชมจะได้ชมภาพยนตร์กันได้อย่างเต็มอรรถรสนะครับ และสุดท้ายขอบคุณที่ติดตามรับชมแสดงความคิดเห็นแชร์ส่งต่อและไม่ลืมที่จะกด Follow กด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนการมาของคลิปใหม่ๆเอาไว้ด้วยแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ